ป้าป้าสมศรีเอาหน่อยเอาทางนี้บ้าง มันจะได้ไม่โดนแดดเอาเลยฮะ
มายืนด้านใต้หน่อยเร็วทงทงทงมา
เอาเชิญเลยฮะ
ค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง สวัสดี
ป้าเลยป้าพูดป้าป้าพูดไป พูดไปพูดไปเขาเขา เนี่ยน้องหมดแล้วอันเดียวกันอันเดียวกัน
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะคะ วันนี้พวกอปพส ได้มายื่นหนังสือที่กรมการปกครอง ติดตาม ติดตามการ ยื่นหนังสือเกี่ยวกับฮัจญ์ กิจการฮัจญ์ของมุสลิมนะคะ แล้วก็ เรามาติดตามผล เราเราได้มายื่นหนังสือที่กรมการปกครอง
ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม
ตา ติด
เอ
แบบนี้ไม่
อแช่แบะแช่แบะไอ้ห่า
ติดตาม พอยื่นหนังสือไปได้หนึ่งปีแล้วยังไม่ได้ผลคำตอบอะไรที่ชัดเจนเลย
เออ หาคำตอบไม่มีคำตอบให้เราเลยอ่ะ
เนี่ยแหละเรามาทวงคำตอบ ถ้าเผื่อว่า ภายในอีก
ดีนะพวกเรามากระตุ้นมันถ้าไม่มากระตุ้นแม่งเสร็จ
ภายในอีกสี่สิบห้าวัน ยังไม่ได้
พลาดมัน
เราก็ตอนนี้เราก็ จะฟ้องถึงจะฟ้องทางกฎหมายแล้วค่ะ ว่าเจ้าหน้าที่ละเลยไม่จะไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ งานของตัวเอง ขอให้พี่น้องได้ติดติดตามต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณครับตบมือฮะท่านต่อไปครับ ครับมาชม